เอาละครับวันนี้เราจะมารีวิว action mini คามาโดะทันจิโร่นั่นเองครับ จากงานค่ายทามาชิเนาะ ผลิตเป็นตัวที่ 59 เนาะ เรามาแกะเขากัน เดี๋ยวเราไปแกะพลาสติกก่อนแป๊บนึง โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนรอดูนะ ในทางนี้สิ นี่ในกล่องเขาจะให้ มาสองมือนะ มีฐานตั้งมาให้นะครับ มาดูกันว่าเครื่องในตัวน้องเป็นไง แล้วผมให้ทีมงานขึ้นให้ว่าเร็วๆนี้มันจะมีนิทรรศการ
เมื่อกี้เราไม่ได้พูดตอนวางไว้
ฮะ
มันวางอะไร
ไม่ได้วาง อะไรนะ
มาวางโทรศัพท์เขาเหรอ
เออไอ้เหี้ย ขอโทษขอโทษคุณผู้ชมขอโทษขอโทษ คือมันเจ็บ นี่คามาโดะทันจิโร่ของเรา ดึงดาบได้ด้วย เท่ เท่ดึงดาบได้มาดูจุดขยับเขากัน แขนขยับได้นะ หัวขยับขึ้นลงได้หมุนซ้ายขวาได้ ขายกขึ้นได้ ดูนะครับปอกดาบมันหลุดแบบนะ โอเค วางไว้ก่อนแล้วเราก็มาดูที่ฐานตั้งมา ฐานตั้งเขาจะเป็นแบบนี้เป็นใสๆก็มือที่อยู่ในนี้ จะเป็นมือแบนะเหมือนกำลังไล่ลำกระทาอะไรที่อยู่ แล้วก็นี่คือดาบของเขาพร้อมกับปานวาลีขบวนท่าที่หนึ่ง <laughs> เออสนุกดีนะ งั้นเราไปดัดท่าให้กับท่านคามาโดะทันจิโร่กันเลยครับ
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。